สวัสดีครับพี่น้องช่องลุงเอก Channel บ่มีหยังเฮ็ดครับนั่งคุยเล่นกับครูอาร์มนี่แหละ เบิ่งแต่ละเพิ่นนั่งกดเล่นโทรศัพท์อยู่นะ ส่วนลุงเอกก็นั่งกินโค้กในโค้กสองขวดนั่นล่ะนะเบิดขวดหนึงแล้วขวดขาว ครูอาร์มก็นั่งกินก๋วยจั๊บ ห่างกันประมาณเมตรหนึงอยู่ดอกนะ มื้อนี้กินข้าวกับทอดไข่ แจ่วแล้วก็ มีอะไรนะ หมูยอเหลือนิดหน่อย ไปคนตู้คนหยังพอแล้วมาเวฟกิน ก็นั่งเล่นๆฮาๆไปสนุกสนานกันไป ทำไงล่ะ ถ้าเราท้อแท้ในการทำช่องเนี่ยแสดงว่าเราตั้งความหวังไว้สูง แต่ว่าคันเฮาบ่ได้ตั้งความหวังหยังไว้เลยทีนี้เฮาสิเฮ็ดด้วยความมีความสุขแหน่ กินอยู่บ่ขนมดอกจอง
ไม่กิน ไม่กิน
แต่เด้ถั่วมาแต่ละถั่วกินอยู่บ่ถั่ว บ่มีไผต้มถั่วขายบ่หยังวะ
พิจารณาก่อน พิจารณาก่อนอาจารย์ไปล้างก่อนเดี๋ยวกลับมาจะบอก เออลุงเอกเออ
ช่วงนี้ก็เงียบลูกค้าด้วยนั่งดูลูกค้าไปงั้นแหละ ดูรถวิ่งผ่านไปผ่านมา โทรศัพท์พี่มันกล้องคู่ได้นะดูสินะมันเนี่ยมันแบ่งครึ่ง
มันก็มีแล้วเนาะของเพื่อน
บ่มีหยังเฮ็ดก็นั่งเบิ่งรถจังซี่แหละครับพี่น้องรถ ผ่านไปผ่านมา อ้าว ลูกเมียไปไสอีกแล้วเนาะเนี่ย ป่องขับรถเก๋งมาล่ะ ไปเข้าเวรบ่ ไปไสร่วมเกียรติ ไปไส หืม
ไปโรงเรียน ถ่ายรูปเหรอถ่ายที่หลัง
บ่ถ่ายหยัง
ถ่ายเอาถ่ายมา
มันถ่ายไม่ได้มันดูวิดีโอ
ถ่ายกดถ่ายเบิ้ง
มันถ่ายไม่ได้ก็ถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้ อย่าลืมเด้อของที่ซื้อสองอย่างคือเก่า ไข่ไม่เอาเดี๋ยวให้ยายรถซื้อมาแต่อันนี้
แม่ไปใส่
ไปซื้อ ยา
ไม่เกตเหรอ เอาอะไรไปกินว่าเกต
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง คือฝนสิตก
ยังไม่หิวก็ไม่
แต่ว่าก็ตกยามเช้าแล้วล่ะรอบหนึ่งตกน้อยๆ เอาสองอย่างเด้อ
มันส่งมาเลยเดี๋ยวเขาจะดู
ส่งไปแล้วก็ตัวเก่านี่แหละ
เออ
มีสปายคลาสสิกกับ ไอ ไปนี่ก็ไปซื้อก่อนเลยก็ได้
ก็ยังไม่ได้วันนี้จะมาเร็วอยู่
อืม
ว่าจะมาล้างรถด้วย
ลูก ลูกเต่าบ่ทันตื่นบ่ลูกเต่านี่ ไปล้างจานกับบ่ทันมาดอกครูอามนี่ คนกำลังย่างมาล่ะ